สวัสดีมาพบกับ เกมดัมมี่แลนด์กับช่องกวางกวางอีกแล้ว นี้มีเกมดัมมี่แลนด์ครบฉลอง 4 ปีของดัม
วันนี้เรามาเล่น เกมยิงปลากัน เล่นกันยาวๆเลย ใน 95M นะ จะได้กำไรเท่าไหร่
มาเล่นรอบต่อเลย มาเลเจอร์3นะ เกมนี้ชื่อว่ามาเลเจอร์ภาค3นะจ๊ะ ช่วงนี้ เป็นช่วงกลางแจกนะ อย่าลืมมาเล่นกันเยอะๆนะ
เล่นกันยาวๆเลย
มาเล่นกันต่อยาวๆเลย แบบนี้เราไม่ใช่เกมการพนันนะ เป็นเกมเล่นมือถือสบายๆนะ
เธอจอมขวัญเดียวคนนั้นเขาจะคอย จงคิดว่าเราสองสร้างบุญมาด้วยกันแค่นี้ขอบใจคนดี ที่ให้สุขฉัน เราจากกันมันสายเกินใจผูกพันกลับเธอจอมขวัญเดียวคนนั้นเขาจะคอย ลืมเธอดวงใจอย่าได้คิดเลย ลืมวันคืนที่เคยชื่นเชยชิดกัน คิดเสียว่า นั่นเป็นแค่เพียงฝัน จงให้มันผ่านไป ลืมเถิดความหลังอย่าได้ฝังจำลืมวันชื่นคืนช่ำดื่มดำฤทัย ขอให้มัน ผ่านเป็นอดีตไป อย่าฝังใจ ไปจำ จงคิดว่าเราสองสร้างบุญมาด้วยกันแค่นี้ขอบใจคนดี ที่ให้สุขฉัน เราจากกันมันสายเกินใจผูกพันกลับเธอจอมขวัญเดียวคนนั้นเขาจะคอย
อย่าลืมกดใช้กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะจ๊ะ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของดัมมี่แลนด์นะ แล้วก็คลิปต่อไปของเกมอื่นๆด้วย มีเกมอะไรแนวไหนก็บอกกันได้นะ
ที่เคยชื่นเชยชิดกัน
เกมใหม่ๆของดัมมี่แลนด์อาจจะเข้ามา ลงคลิปไม่หมดไม่อัปเดตทันสมัยนี้ก็บอกกันได้นะ อยากได้เพลงอะไรก็บอกกันได้นะ
ลืมเถิดความหลังอย่าได้ฝังจำ ลืม วันชื่นคืนช่ำดื่มด่ำฤทัย ขอให้มัน ผ่านเป็นอดีตไป อย่าฝังใจ ไปจำ จงคิดว่าเราสองสร้างบุญมาด้วยกันแค่นี้ขอบใจคนดี ที่ให้สุขฉัน
ดัมมี่แลนด์มีกิจกรรมใหม่ๆเยอะแยะ แล้วก็มีการแจก รางวัลเยอะด้วยนะ อย่าลืมมาเล่นกันเยอะๆนะ
อย่าได้คิดเลย
ขอบคุณผู้ติดตามด้วยนะจ๊ะ อย่าลืม
ชื่น
กดติดตามด้วยนะ ถ้ายังไม่ติดตามมา ติดตามช่องนี้ไว้ก่อนนะ
นั่นเป็นแค่
ขอบคุณผู้ติดตามที่ ไม่ทิ้งกันนะ
จงให้มันผ่านไป ลืมเถิดความหลังอย่าได้ฝังจำลืมวันชื่นคืนช่ำดื่มด่ำฤทัย ขอให้มัน ผ่านเป็นอดีตไป อย่าฝังใจ ไปจำ จงคิดว่าเราสองสร้างบุญมาด้วยกันแค่นี้ขอบใจคนดี ที่ให้สุขฉัน เราจากกันมันสายเกินใจผูกพันกลับเถิดจอมขวัญเดี๋ยวคนนั้นเขาจะคอย ลืมเธอดวงใจอย่าได้คิดเลย ลืมวันคืนที่เคย
อย่าเพิ่งเบื่อกันนะ ไม่มีใครคอมเมนต์ว่าอยากได้เพลงอะไรกันบ้างเลย
เป็นแค่เพียง
ขอบคุณผู้ติดตามกันด้วยนะ
จงให้มัน
แล้วก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะ จะพยายามหา
ความหลังอย่าได้
โค้ดมาให้นะ
ลืมวันชื่นคืนช่ำดื่มด่ำฤทัย ขอให้มัน ผ่านเป็นอดีตไป อย่าฝังใจ ไปจำ จงคิดว่าเราสองสร้างบุญมาด้วยกันแค่นี้ขอบใจคนดี ที่ให้สุขฉัน เราจากกันมันสายเกินใจผูกพันกลับเธอจอมขวัญเดี๋ยวคนนั้นเขาจะคอย จงคิดว่าเราสองสร้างบุญมาด้วยกันแค่นี้ขอบใจคนดี
ฝากกดติดตามช่องด้วยนะคะ วันนี้ขอขอบคุณแค่นี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ